พอเปิดราคา Toyota Yaris Cross ASEAN ในอินโดนีเซียปุ๊บ ด้วยราคาเริ่มต้นที่ 816,000 บาท จบที่ 146,000 บาท ถ้ามองในมุมมองของคนอินโดนีเซียที่มีต่อรถคันนี้ บอกไว้เลยว่า คนอินโดยังโอเคกับรถคันนี้มาก ในฐานะของรถที่จะมาแย่งยอดขาย Honda HR-V ในประเทศอินโดนีเซีย ไม่ว่าจะเป็น branding โตโยต้าที่แข็งแกร่งมาก ขนาดตัวถังที่ใหญ่ ขนาดภายในห้องโดยสารที่เหมาะกับครอบครัว อุปกรณ์มาตรฐานที่อัดแน่น และที่สำคัญ พวกเขายังมองว่าตัวไฮบริดก็มีราคาจำหน่ายไม่แพงมากนัก ถ้าเทียบกับรถไฮบริดที่จำหน่ายในอินโดนีเซีย เมื่อดูเหตุผลรวมๆ มันก็ฟังดูน่าซื้อใช้กันใช่ไหมครับ ฟังดูแล้วมันน่าจะเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของ Honda HR-V ใช่ไหมครับ แต่ทำไมคนไทยส่วนใหญ่ร้อยละ 100% สำรวจในช่องเรา หรือว่าแฟนเพจ กลับไม่สามารถยอมรับราคาจำหน่ายของ Toyota Yaris Cross ASEAN Version ได้เลย ส่วนใหญ่บอกไว้เลยว่าผิดหวังกันทั้งนั้น น่าแปลกไหมครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ เรามาถอดเหตุผลกันว่าทำไมคนไทยส่วนใหญ่ถึงยี้ราคา Yaris Cross ที่เผยแล้วในอินโดนีเซีย และโครงสร้างราคานี้บอกไว้เลยว่าไม่แตกต่างจากในไทยมากมายเท่าไหร่นัก เหตุผลส่วนหนึ่งก็คือ Toyota Thailand มี Toyota Corolla Cross เป็นรถที่มีขนาดใหญ่กว่า Yaris Cross อย่างเห็นได้ชัด และรวมถึงชื่อชั้น Corolla Cross ก็ต้องย่อมดีกว่า Yaris Cross แน่นอน สำหรับ Corolla Cross ในเวียดนามและไทยแลนด์มีราคาจำหน่ายแตกต่างจาก Altis ไม่มากมายเท่าไหร่นัก อาจจะด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้ยอดขาย Corolla Cross ทั้งไทยและเวียดนามออกมาดีมากๆ โดยเฉพาะในเวียดนามนั้นสามารถขาย Corolla Cross สูงสุดถึง 4,000 กว่าคันมาแล้ว จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไม Corolla Cross ถึงขายดีมากขนาดนั้น ถ้าหาก Corolla Cross ราคาแพงกว่า Altis ไม่มากมายเท่าไหร่นัก ลูกค้าก็สามารถขยับจากตัวซีดานมาซื้อรถอเนกประสงค์จะดีกว่ามากมายเลย และพอคราวนี้ในเมื่อ Toyota Corolla Cross เป็นรถที่มีขนาดใหญ่กว่า Honda HR-V ประมาณหนึ่ง มันสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้ดีอยู่แล้ว ทำให้ลูกค้าชาวไทยเข้าใจว่า Corolla Cross และ HR-V เป็นคู่แข่งโดยตรงกัน ทำให้ลูกค้าในไทยรู้สึกว่า Toyota ไม่จำเป็นจะต้องทำ SUV ออกมาอีกรุ่นหนึ่ง เพื่อแข่งกับ HR-V โดยตรง แต่สุดท้าย Toyota ก็ยังทำ แต่ทีนี้ Toyota กลับมองว่าพวกเขายังขาด SUV ที่มีความยาว 4.3 เมตร เทียบเท่ากับ HR-V ซึ่งเป็นขนาดตัวถังที่ขายดีมากทั้งไทยและอินโดนีเซีย ในตลาดกลุ่มนี้ที่อินโดนีเซีย เป็นรถที่มียอดขายมาแรงมาก เริ่มตีคู่สูสีกับรถ MPV 7 ที่นั่งราคาพรีเมียมบ้าง จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมโตโยต้าอาเซียนจำเป็นต้องพัฒนา Yaris Cross ออกมาอีกรุ่นหนึ่ง โดยมีพื้นที่ภายในใช้สอยในระดับ Family Size มีเป้าหมายสำคัญคือการแย่งยอดขาย Honda HR-V ที่ขายดีมากในไทย และพีคสุดก็คืออินโดนีเซีย อ้าว แล้ว Corolla Cross ไม่ได้ขายดีในอินโดนีเซียเหรอ คำตอบคือใช่ครับ ขายไม่ออกในอินโดนีเซีย เพราะวางราคาจำหน่ายไว้แพงมาก น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นรถยนต์ที่ผลิตจากไทย แล้วอาจจะมีโครงสร้างราคาจำหน่ายเพื่อไม่ให้แย่งยอดขายรถยนต์ที่ผลิตในอินโดนีเซีย คราวนี้เนี่ย คนไทยก็คาดหวัง ถ้ามาในชื่อ Yaris Cross ทุกคนย่อมคาดหวังว่าจะต้องเป็นรถที่มีราคาต่ำกว่า Corolla Cross อย่างมาก เหมือนกับที่ทุกคนคาดหวังเห็นจากราคา ATIV และ Altis ที่มีช่องว่างราคาห่างกันอย่างชัดเจน แต่พอเปิดราคาในอินโดนีเซีย 800,000 ถึง 1 ล้านบาทต้น ก็ทำให้ทุกคนผิดหวัง ส่วนหนึ่งบอกตรงๆว่าเพราะมันเป็นชื่อ Yaris Cross ที่เคยถูกนำมาใช้เมื่อ 4 ปีที่แล้วในตลาดเมืองไทย ซึ่งเป็นการตกแต่งพิเศษของ Yaris 5 ประตู โดยมีราคาจำหน่ายรวมประมาณ 684,000 บาทเท่านั้น แต่พอ Toyota ASEAN กล้านำชื่อ Yaris Cross มาใช้อีกครั้งหนึ่ง ในบอดี้ SUV ที่พัฒนาใหม่หมดจด ไม่เกี่ยวข้องอันใดกับรถเก๋งใดๆในอดีตเลย ทำให้ภาพจำของคนไทยส่วนใหญ่รู้สึกไม่ดีเลย ถ้า Yaris Cross จะทะลุ 1 ล้านบาท และนี่คือหนทางในการทำให้ Yaris Cross ASEAN ขายดีถล่มทลายในไทย หากมีการปรับแผนงานดังต่อไปนี้ 1. เปลี่ยนชื่อรุ่นก่อนเลย ปัญหาสำคัญ ความเป็นชื่อยาริสในทุกวันนี้ มันไปผูกติดกับการเป็นรถยนต์มวลชน ที่มีราคาคุ้มค่า คุ้มราคา ไม่เคยสร้างความผิดหวังในการใช้งานทั่วไป แน่นอนว่าการใช้ชื่อ Yaris Cross กับราคา 1 ล้านบาทปริมๆทำให้หลายคนคนไทยเกิดอาการรับไม่ได้เลย ดังนั้น Yaris Cross อาจจะมีการเปลี่ยนชื่อเฉพาะสำหรับตลาดเมืองไทยก็ยังเป็นไปได้สูงสุดๆ เพราะขนาดแค่ Yaris AT ในไทยเป็นชื่อเฉพาะสำหรับเมืองไทย แต่ที่อื่นในโลกกลับใช้ชื่อว่า Vios หรือใช้ชื่อว่า Yaris เดี่ยวๆไปเลยก็มีครับ ข้อที่ 2 ประเด็นการตั้งราคา ประเด็นนี้สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการตั้งชื่อรุ่นรถเลย โคตรสำคัญสุดๆเลยก็คือ Yaris Cross ASEAN เวอร์ชัน HEV ตัวท็อปในไทย ไม่ควรตั้งราคาจำหน่ายเกิน 999,000 บาท โดยเหตุผลก็คือ ราคาจำหน่าย Toyota Corolla Cross 1.8 ลิตรในไทย ก็แค่ 900,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วธรรมเนียมของรถเล็กกว่าในไทยก็คือ จะต้องมีราคาถูกกว่ารุ่นใหญ่อย่างเห็นได้ชัด แต่กลายเป็นว่า Yaris Cross ASEAN เลือกจะทำรถออกมาแข่ง Honda HR-V ในไทยและอินโดนีเซีย มีเนื้อที่เหมาะสมสำหรับ Family 5 คน อาจจะมีเนื้อที่ใช้สอยด้อยกว่า Corolla Cross แต่ฟังก์ชันการใช้งานกลับดูไม่แตกต่างกันมากมายเท่าไหร่นัก ทำให้หลายคนสับสนเรื่องราคาจำหน่ายเป็นอย่างมากถึงมากที่สุด ถ้าถามว่า Yaris Cross HEV ตัวท็อปราคาไม่เกิน 1 ล้านบาทในไทย มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ โดยเรื่องของต้นทุนการผลิตที่จะต้องถูกผลิตเป็นจำนวนมากในอาเซียน และการใช้งานวิศวกรรมพื้นฐานจากไดฮัตสุ ที่ไม่ใช่โตโยต้าโดยตรง ก็อาจจะทำให้ต้นทุนการพัฒนาและการผลิตต่ำลงไปได้อีก และโครงสร้างภาษีรถยนต์ไฮบริดในประเทศไทยคิดเพียงแค่ 4% เท่านั้น หากตัดสินใจประกอบในไทย แต่ถ้าไปคาดหวังราคาตัวท็อป 869,000 บาท บอกไว้เลยว่าเป็นไปได้ยากมาก ถึงขั้นเป็นไปไม่ได้เลย ผมคงบอกได้เพียงเท่านี้ครับ แต่ถ้าสมมติว่าทุกคนอยากได้รถ Toyota SUV ที่มีราคาจำหน่ายพอกับ Honda WRV หรือจะถูกกว่า จริงๆ มันมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับกำลังผลิตจำหน่ายในอินโดนีเซียเลย คิดว่าหลายคนพอใจกับรถรุ่นนี้ นั่นก็คือ Toyota Raize เป็น SUV ที่มีความยาว 4 เมตร มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 544,000 บาท จนถึง 712,000 บาทในอินโดนีเซีย ราคานี้เทียบเท่ากับ Honda WRV ในอินโดเช่นกัน สมมติถ้าหาก Toyota Thailand อยากจะเสริมทัพ SUV ราคาคุ้มค่า ก็อาจจะเอารุ่นนี้ไปจำหน่ายในไทยในราคา 799,000 บาท ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่า Toyota Thailand อยากจะนำเข้ามาจำหน่ายหรือไม่ Toyota Raize เป็นรถยนต์ SUV ความยาว 4 เมตร ที่สร้างขึ้นบน A-Segment Platform ของ Daihatsu แต่สัดส่วนตัวรถจะเป็นรถทรงกล่องที่มีท่านั่งห้อยขาแบบ SUV แท้ๆ โครงสร้างตัวถังก็จะเป็นทรงกล่องเหลี่ยมธรรมดา มีพื้นที่นั่งกันได้ 4-5 คนพอดี แต่ห้องโดยสารตอนหลังจะมีพื้นที่วางขา และความโปร่งโล่งสบายในระดับเดียวกับ B Segment 5 ประตูระดับสากลอย่าง Suzuki Swift แต่มีความโปร่งโล่งมากกว่า สำหรับจุดขายสำคัญของ Toyota Raize ในอินโดนีเซีย ก็คือการติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตรเทอร์โบ EFI ให้กำลัง 98 แรงม้า แรงบิด 14.3 กิโลกรัมเมตร กับน้ำหนัก 1 ตันนิดๆ แต่พูดตรงๆว่า เราพอทราบสาเหตุว่าทำไม Toyota Raize ถึงไม่มีโอกาสจำหน่ายในไทย ก็เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่จะไปแย่งยอดจำหน่าย Yaris Hatchback สูงมาก ตัวอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือในอินโดนีเซีย ยอดขาย Raize แย่งยอดขาย Yaris 5 ประตูไปจนเกือบเกลี้ยง จนทำให้โตโยต้าอินโดนีเซียระบุไว้เลยว่า ในอนาคตจะไม่มี Yaris 5 ประตูจำหน่ายอีกต่อไป แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับ Yaris Cross ASEAN Version ครับ